สนับสนุนโดย Gigabyte Thermaltake ที ที Esport และ Deva Natural
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ฮะ เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมมีกราฟิกการ์ด ในตระกูล GeForce GTX สิบ Series นะฮะ เป็นในรุ่นของ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ หลายตัวเพื่อนๆเคยเห็นแล้วนะฮะ แล้วก็รู้ในเรื่องของสเปคไปแล้ว แต่ตัวนี้ครับมาถึงคิวของ Leadtek ครับ แน่นอนว่า Leadtek เนี่ยเป็นเจ้าแรกๆที่ทาง Deva Natural นำเข้ามาขายนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นราคาที่ไม่สูงมากนั่นเองนะครับ ทุกคนเอื้อมถึงได้นะครับ ตัวนี้คือ Leadtek GeForce GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ครับ โดยตัว Leadtek เองครับ มันจะมาในรุ่นของ WinFast นะฮะ WinFast GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เป็นซิงค์ เขาเรียกว่า WinFast นั่นแหละนะ แล้วก็จะมีตัว Founder Edition นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ทาง Leadtek ทำออกมาไม่ได้เป็น Founder Edition นะ มันจะเป็น Reference Card เลยอ่ะ เหมือนเหมือนในรุ่นของซีรีส์ที่แล้วอ่ะครับ แปลกตาดีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามองข้ามไปส่วนนี้ไปก่อน เรามาดูหน้ากล่องครับ หน้ากล่องเหมือนเดิมครับ Leadtek ทำเหมือนมีหน่วยสวาทอยู่นั่นเองนะฮะ สวาทมาสองรุ่นแล้วนะ ก็ยังเป็นสวาทอยู่ ด้านหน้าครับ มีชื่อ GeForce GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะฮะ รองรับประกัน สาม ปีนะครับ จากทาง Deva Natural นะฮะ แล้วก็มีโลโก้ NVIDIA พร้อมกับตัว วี อาร์ Ready นั่นเองนะครับ รองรับส่วนของ วี อาร์ ด้วย ด้านข้างครับ ก็จะมีชื่อรุ่นนะครับ ทั้งสองฝั่งจะไม่มีรายละเอียดอะไรมากมายนะฮะ เป็นเรื่องปกติของกราฟิกการ์ดทุกรุ่นนะครับ ต่อมาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ของทาง NVIDIA เองนะครับ ก็พูดถึงรองรับ วี อาร์ ต่างๆนะครับ มี Core Clock จี พี ยู Clock เท่าไหร่ ตรงนั้นก็บอกไว้แล้วนะครับ ต่อมาตรงนี้ครับ ด้านในก็จะมีบอกว่าเป็น จี พี ยู ในรุ่นของ GeForce GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะฮะ แล้วก็มี ในรุ่นแบบ สามจิก แล้วก็ หกจิก นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น หกจิก นั่นเองนะฮะ มันจะมีรุ่น สามจิก ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาไม่ได้บอกไว้นะว่าเป็น สาม หรือ หก นะครับ จนเราได้เข้าไปทดสอบมันเป็นแบบ หกจิก นั่นเองนะฮะ ต่อมาตรงนี้ครับ จะเป็นชื่อซิงค์ของเขา เขาจะบอกเองว่า WinFast นะครับ GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นั่นเองนะ ในตัวกล่องครับ ก็จะมีคู่มือการใช้งานมาให้นะครับ แล้วก็ หัวแปลงนะครับ ไฟเลี้ยงต่างๆ นี่ หัวแปลงไฟเลี้ยง Molex ไม่ใช่ Molex เป็น หก pin นะครับ สอง ชุด รวมเป็น แปด pin หนึ่ง ชุดนะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานพร้อมแผ่น driver นั่นเองนะจ๊ะ ต่อมาเราดูตัวการ์ดกัน ตัวการ์ดเนี่ยหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาดีแล้วนะครับ ก็คือ เหมือน reference card ในรุ่นที่แล้ว เด๊ะๆเลยนะครับ body เป็นพลาสติกครับ นี่ หน้าตาดีไซน์ของเขาพลาสติกสีดำนะครับดำทึบนะครับ จะเล่นลายคล้ายๆกับตัว sink ในรุ่นเก่านะครับ ก็จะเห็นสังเกตเหมือนตัว X อยู่ตรงกลางนะครับ ด้านบนครับมีโลโก้นะครับ เป็นรูปหน่วยสว่านแล้วก็มีโลโก้ GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะฮะ ส่วนด้านท้ายครับ ก็จะมีพัดลม blower นะครับในการดูดลมเข้านะครับแล้วเป่าออกตรงส่วนนี้นะครับ เป็นทางเดียวนั่นเองนะฮะ ต่อมาครับ ด้านล่างนี้ก็จะมีโชว์ไว้ก็จะเขียน GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะฮะ ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากมายนะ ลูกเล่นในส่วนของ sink เขา แล้วก็มีบอกว่าตัวนี้เป็น แรม หก จิกนั่นเอง ต่อมาครับตรงนี้ครับ ไม่ต้องห่วงครับ แถบตรงนี้ไม่เห็นแน่นอน เพราะว่า GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ไม่มีพอร์ตการเชื่อมต่อ เอส แอล ไอ หรือ Multi จี พี ยู นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ของ Leadtek อยู่นะฮะ ด้านหลังก็จะมี GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ พร้อมกับตรงนี้ครับ ไฟเลี้ยงใช้ในรูปแบบ แปด pin หนึ่ง ชุดนั่นเองนะครับ แล้วก็ ด้านหลังไม่มีbackplate นะครับ เป็น พี ซี บี สีดำนะครับ ดำด้านสวยงามนะ ต่อมาครับ พอร์ตการเชื่อมต่อออกจอแสดงผลนะครับ เป็นในรูปแบบมาตรฐานเหมือนกันนะฮะ จะมี ดี วี ไอ มาให้ หนึ่ง ชุด เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ชุดนะครับ และที่เหลือ สาม ช่องจะเป็น DisplayPort นั่นเองครับ โอเคฮะ วันนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะแน่นอนว่าทดสอบให้ดูกันนะครับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เราเคยรีวิวไปหลายตัวแล้ว ตัวนี้จะแรงสักแค่ไหน เพื่อนๆ เดี๋ยวไปรอติดตามชมได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปติดตั้งลงเครื่องกัน แล้วก็ไปดูสเปคครับ มาถึงส่วนของซอฟต์แวร์ครับ สเปคเครื่องครับ Core ไอ เซเว่น สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ เค ครับ แล้วก็ ตัวเมนบอร์ดเป็น เอช เก้าสิบเจ็ด Gaming สาม นะครับ Gigabyte RAM Klevv นะครับ แปด จิกด้วยกัน มาดู จี พี ยู ฮะ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หก จิกนะครับ ก็ถ้ามันเป็นตัว สาม จิกมันก็จะบอกว่า สาม จิกเนาะ ราคาต่างกันนิดเดียว ซื้อ หก จิกเถอะ ต่อมาครับ Shader หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก็มีตัว จี พี หนึ่งศูนย์หก นะครับ เป็นตัว จี พี ยู เทคโนโลยี สิบหก นาโนเมตร เอ๊ะทำไมดูข้ามไปข้ามมา Memory Type นะครับ เป็น จี ดี ดี อาร์ ห้า นะฮะจาก Samsung นะครับ หก จิกด้วยกัน ตัว จี พี ยู Clock ครับ หนึ่งพันห้าร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ หก นะ เมกะเฮิรตซ์ Memory อยู่ที่ สองพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ Boost อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า เมกะเฮิรตซ์ครับ CUDA PhysX อยู่ครบนะ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบเกมแรกกัน The Division ครับผม มาถึงเกม The Division ครับ ก็ เหมือนเดิมมันจะมาวิ่งเล่นให้ดู เรามาดูส่วนของ Setting ก่อน Setting Setting กราฟิกนะครับ เอาวิดีโอก่อน วิดีโอเป็น Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ เฮิรตซ์ ตรงนี้จริงๆแล้วเราเซตเป็น นี่เลย Ultra แต่ปิดในส่วนของ VSync Mode ไว้นะครับ เพื่อเราจะดูค่าเฟรมของเขานะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะ เปิดมาธรรมดาปกติ เฟรม หกสิบ กว่าๆเนาะ เออ ไม่ถือว่าแย่ นะฮะ เราไปต่อ เราจะไปดู การบู๊ล้างผลาญของเรากันว่า เฮ้ย อันนี้ผู้คนปกติใช่ไหม โธ่ เฟรมมันห้าสิบปลายๆเนาะ เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเล่นไปเรื่อยๆนี่แหละนะ บางครั้งการเล่นไปแล้วพูดไปมันก็พูดไม่ถูกนะครับ ดูด้วยตาเอาเลยว่าเฟรมเป็นยังไงนะฮะ มีอะไรให้ยิงแถวไหนบ้างอะ เราอยากยิงอะ อุ้ย มีเสียงปืนแถวนี้ ใครยิงกัน เราจะร่วมแจม ไหนยิงกันตรงไหนอะ อ๋อไม่ใช่ เอ้ยตรงนู้นตรงนู้น โอ้โห แล้วเราต้องไปทางไหนอะ เฮ้อ โอ้โห ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีนไปทำไมเนี่ย ระดับพี่ไม่มีหลบแล้ว อ่าเพื่อนเพื่อน เดี๋ยวสองตัวเนี่ยนะมึงอยู่กันเป็นฝูงฆ่าไม่ตายเนี่ยนะ วิ ตรงไหนอีกตรงไหนอีก หมดแม็ก เออเฟรมหกสิบกว่าถือว่าเล่นผมเอาเพื่อนเพื่อนผมเล่นไปได้ลื่นๆเลยนะไม่รู้สึกว่าหน่วงมากนะครับ ขอขออีกสักอีกสักกรุ๊ปสองกรุ๊ป ตรงไหนกัน วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งเอวิ่ง โหมีเฟรมทะลุไปเจ็ดสิบห้าด้วยนะ แต่ก็สั้นๆครับไม่ต้องตกใจฮะ เรายังคงมุ่งหน้า ไปหาเหยื่อ ข้างหน้ามันต้องมีอะไรแน่เลย มันรู้สึกว่ามันโล่งๆโล่งกับผีเลยรถเต็มเลย เฮ้ย อะไร อืม อุ๊ยอุ๊ยเห็นอะไรแดงๆตรงนู้น ไปสิครับ อย่าขโมยเงินสิ โอ้โห ปืนดีดมากเลยอะ อะไรคือการมายืนวัดดวง เลือดกระฉูด Yeah เฟรมหกสิบกว่าๆยังไม่รู้สึกถึงความหน่วง จบยัง หมดแล้ว Yeah โอเค ประมาณนี้แล้วกันกับ The Division นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดสอบ benchmark ของเกม จี ที เอ ห้า กันนะครับ แล้วก็ Hitman เนาะต่อต่อไป โอเค เราไปดูกัน มาถึงเกม จี ที เอ ห้า ครับ เหมือนเดิมครับจะรัน benchmark ไว้นะฮะ ก็ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ ครับ ทุกอย่างเปิดปรับสุดนะครับ Setting เดิมเลยนะฮะ นี่ลืมเปลี่ยน นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูค่า frame rate กันว่าจะสักเท่าไหร่นะครับ กับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้ run run เลย
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.
มาถึงช่วงสุดท้ายของ Benchmark ครับ เฟรมที่เห็นก็ราวนี้นะ ห้าสิบ เอาเฉลี่ย ห้าสิบ เลยเลยอะนะฮะ เพราะมันมีขึ้นขึ้นเวียงๆขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างนี้นะฮะ ไม่ได้แย่นะ เอาจริงๆแล้วถ้าปรับตัวคูณลงมาเฟรมอาจจะสูงกว่านี้ก็ได้นะครับ สูงเลยแหละ สูงกว่านี้แน่นอนนะฮะ ก็ถือว่าอยู่เฟรมประมาณนี้แล้วกัน เจอฉากระเบิดเมื่อกี้เหลือ สี่สิบ ปลายๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบเกมต่อไปกับ Hitman นะฮะ มาดูส่วนของเกม Hitman ครับ Hitman ก็เซตเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมคือเซตสูงสุดไว้ทั้งหมดนะฮะ ก็ส่วนของ VSync จะ off ไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบ Benchmark กันกับเกม Hitman ฮะ
I'll never forget this day. I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I'm cursed by every day till my time is gone. I've never.
เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายครับ เฉลี่ย ห้าสิบเจ็ด เฟรมนะฮะ ถือว่าไม่แย่ครับ น่าสนใจเลยนะครับ คือแต่ก็เฉียดเฉียดหกสิบอะเนาะ จริงๆแล้วมันก็สามารถปรับลดในส่วนของค่าเฟรมได้นะ อย่างพวกตัว Quality อย่างเงี้ยครับ ปรับลดลงมาอีกได้นะฮะ ก็เฉลี่ยแล้วกัน เฉลี่ยเป็น ห้าสิบเจ็ด เฟรมนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปช่วงท้ายกันครับผม มาถึงช่วงสุดท้ายครับ ต้องบอกว่าความแรงของเขา มันก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นั่นแหละ แต่ที่มันดูจะเด่นเลยก็นั่นคือในเรื่องของการระบายความร้อน ซึ่งมันเป็นการทำเหมือนตัว reference card เนาะ อย่างที่บอก มันไม่ได้เป็น Founder Edition ซึ่งความเย็นตอนที่ทดสอบเนี่ย ทดสอบผลคะแนนทำบทความเนี่ย ก็ก็เย็นอยู่นะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ปลายๆนะครับ ซึ่งถามว่าเย็นไหมมันก็เย็นนะ โดยตัวรอบพัดลมเนี่ยมันจะเป็นแบบออโต้ แต่เป็นออโต้ในรอบที่สูงนะ ก็คือแบบแรงลมเริ่มเยอะแล้ว ย้อนกลับมาในเรื่องของเกม การเล่นเกมเฟรมของเขาอยู่ที่ระดับประมาณมาตรฐานนะ หกสิบ The Division หกสิบ อ่า จี ที เอ จี ที เอ อยู่ต่ำนิดนึง อยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ กลางๆนะครับ ประมาณ ห้าสิบ ต้นๆกลางๆ ต่อมาก็ Hitman Hitman ก็ ห้าสิบ ปลายๆนะครับ ซึ่งมันเป็นการ์ดในณตอนนี้นะ ที่ยังไม่มี หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ เปิดตัวเนี่ย มันก็เป็นการ์ดระดับล่างนิดนึงนะครับ กลางกลางๆเลยแล้วกัน ตีไปกลางหนึ่ง ราคาเนี่ย ก็อาจจะนิดนึง มีอาจจะสูงบ้างนะครับ ถ้าเทียบกับ frame rate นะครับ ซึ่งมันเป็นของใหม่นะครับ ยังไงก็ ลองลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ เพราะว่าบางคนอยากได้เฟรมที่สูงนะครับ อย่าง หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เนี่ย ถ้าปรับเซตบางตัวลงมาเนี่ย อย่างพวกตัวคูณอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเล่นปรับลดคุณภาพลงมาหน่อยก็เล่นได้แล้วนะฮะ สบายๆ นั่นเองนะครับ โอเคสำหรับบทความของตัว Leadtek GeForce GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้ เพื่อนๆ สามารถติดตามชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพีท ขีด ที วี ดอท คอม นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยที่ Facebook Fanpage เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอมพีทโปรดักชั่น สำหรับวันนี้ครับ ผมและทีมงาน Complete ที วี ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
I'll never forget this day. I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.